เอา ว้าว ผู้นั้นน่ะ ผู้น่ะ ผู้น่ะ เพื่อนๆเต็มเลย ว้าว สวยมาก
โอ้ หมดแล้วก็ขี้คร้าน สิไปอยู่ตรงเทิง
บ่ได้ขี้คร้าน ไปพึ่งฝน ไปพึ่งฝนนะคะ โอ้ เธอเก่งจังเลยเนี่ย เธอว่ายน้ำสนุกจังเลย ว้าว เธอเก่งจังเลย เธอว่ายน้ำ เธอเก่งมาก บ่ได้คอ ถ้าเฮาหยอกมันซื่อๆ มันยังมันจะมาไต่มัน ว้าว เธอสวยจังเลย เธอสวยจัง โอ้ เนี่ย เพนกวินสวยมากค่ะทุกคน ดูดิ สวยมากเลย อยู่อากาศหนาวนะคะ นี่ว้าว
หนาวก็
เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะ โอเคนะคะ
สวยสวย
ว้าว ผู้นั้นน่ะ ผู้น่ะ ผู้น่ะ เพื่อนๆเต็มเลย ว้าว สวยมาก บ่ได้ขี้คร้าน ไปพึ่งฝน พึ่งฝนนะคะ ว่ายน้ำสนุกจัง เธอเก่งจังเลยเนี่ย เธอว่ายน้ำสนุกจังเลย ว้าว เธอเก่งจังเลย บ่ได้คอ ว้าว เธอสวยจังเลย เธอสวยจัง เพนกวินสวยมากค่ะทุกคน ดูดิ สวยมากเลย อยู่อากาศหนาวนะคะ นี่ว้าว เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะ